ค่ะเด็กๆคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านแต่นอกเหนือจากที่คุณครูบอกหรือว่า เล่าให้นักเรียนฟังในวันนี้เนี่ยคุณครูเชื่อว่ายังมีอุปกรณ์อีกหลายชนิดนะคะที่ใช้สำหรับ ทำความสะอาดบ้านนะคะในสมัยนี้เนี่ยยิ่งมีอุปกรณ์ที่แบบไฮเทคยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะสบายมากขึ้นนะคะส่วนขั้นตอนในการทำความสะอาดบ้านเนี่ยเด็กๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเออจะต้องทำความสะอาดจากส่วนที่อยู่ด้านบนสุดนะคะแล้วค่อยๆลงมาสู่ข้างล่างใช่ไหมส่วนที่อยู่ข้างบนสุดก็คือฝ้าเพดานนะคะต้องเอ่อปัดหยักใยข้างบนเพดานก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เช็ดหลังตู้หลังโต๊ะซอกหลืบต่างๆนะคะจากนั้นค่อยกวาดพื้นนะแล้วค่อยถูในในขั้นตอนเอ่อสุดท้ายนะคะนี่คือเป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดบ้านสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีงานให้เด็กๆทำทำลงไปในสมุดนะคะเด็กๆจะต้องมีสมุดวิชาสุขศึกษาหนึ่งเล่มด้วยกันนะคะแต่ว่าคุณครูอนุญาตให้เด็กๆสามารถใช้ วิชาสุขศึกษาและวิชาการงานอาชีพรวมกันเป็นหนึ่งเล่มได้ใช้เล่มเดียวกันนะคะไม่ต้องอไม่ต้องแยกสุขศึกษาและ การงานอาชีพนะคะสามารถใส่เล่มเดียวกันได้เลย นะคะแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน ตามที่เด็กๆทราบอ่า ตามที่เด็กๆทราบและคุณครูสอนไปแล้วนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแต่ห้ามต่ำกว่ากี่ชนิดดีคะ อ่าห้ามต่ำกว่า ห้าชนิดละกันค่ะห้ามต่ำกว่าห้าอย่างนะคะในอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านนะนักเรียนวาดรูปลงไปในสมุดค่ะแล้วก็เขียนว่าอุปกรณ์นั้นเนี่ยมันชื่อว่าอุปกรณ์อะไร และทำหน้าที่อะไรนะคะเมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามจากนั้นเนี่ยเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองตรงที่ว่างนะคะแล้วก็ ถ่ายรูป ถ่ายรูปงานของตัวเองที่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ เซฟลงไปในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพในกลุ่มไลน์ของชั้นตัวเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนกับนักเรียนทุกคนนะคะอย่าลืมส่งงานกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ